สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ด้านหน้าธารานี้นะครับก็คือสภาพแวดล้อมนะครับถนนหน้าแปลง เป็นถนนลาดยางนะครับ เข้าหมู่บ้านนะครับเส้นนี้เมื่อก่อนนี้จะเทคอนกรีตนะครับแต่ทีนี้ คอนกรีตนั้นค่อนข้างจะทรุดโทรมนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็น ถนนลาดยางนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าได้หลายพื้นที่นะฮะ มีการเทลาดยาง ตามถนนหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นถนน ในหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ถนนหลวงนะครับตรงนี้เป็นถนนหมู่บ้านถนนอบต.นะครับ ที่ดินที่จะขายนะครับนี่ครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ เนื้อที่5ไร่2งาน27ตารางวา เนี่ยครับรูปแปลง ติดถนน2ด้านนะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวธาราอธิบายรูปแปลงเลยครับ ด้านหน้าธาราจะยืนอยู่นะครับฝั่งที่เป็นหมุด ขวามือนะฮะธาราจะยืนอยู่ถนนสาธารณประโยชน์ด้านขวามือ นะครับส่วนท้ายแปลงจะอยู่ด้านนี้นะครับติดถนนสาธารณประโยชน์2ด้าน เนี่ยธาราจะยืนอยู่ประมาณหมุดนี้นะฮะ เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเดินมาหมุดนี้หมุดนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเดินได้นะครับก็จะพาเดินชมสภาพแวดล้อมด้านใน โฉนดคุดแดงนส4จเลยนะครับนี่รูปแปลงเป็นแบบนี้เลย นะครับเนื้อที่ นะครับ5ไร่2งาน27ตารางวา แปลงนี้ขายราคาไร่ละ1ล้านบาทนะครับ ราคาไร่ละ1ล้านบาท ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลนตัดใหม่ ซึ่งจากตรงนี้ออกไปถนนสี่เลนตัดใหม่นะครับ ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น เข้ามาพื้นที่ตรงนี้ก็มี รีสอร์ทมีที่พักมีโฮมสเตย์นะครับมีสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเงาะ นะครับในพื้นที่ตำบลบ้านพระตรงนี้ ผ่านมาหลายแปลงนะครับก่อนจะมาถึงตรงนี้ สภาพด้านในเนี่ยนะครับ มีต้นไม้นานาชนิด การเดินเข้าไปชมนะครับบริเวณพื้นที่นั้นค่อนข้างจะเดินไม่สะดวกนะครับช่วงนี้ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ หน้ากว้างประมาณ 95 เมตร นะครับ พื้นที่นี้ค่อนข้างจะเป็น เกือบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ ครับ ติดป้ายขายนะครับ ตรงนี้ เผื่อทุกท่านผ่านไปผ่านมานะครับ เห็นป้ายแล้วโทรหานะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรธาราเลยนะฮะ ธาราทำมาติดเอง นะครับแปลงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นบ้านสวนนะครับเป็นโฮมสเตย์ หรือว่าท่านจะแบ่งล็อกจัดสรรขายก็ได้นะครับ เป็นสวนทุเรียนก็ได้นะครับ ตรงนี้แปลงนี้ นะครับ แปลงข้างๆตรงนี้นะก็ กำลังจะปลูกทุเรียน ไม่ใช่กำลังนะครับปลูกแล้วนะครับ ต้นโตแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวธาราให้ดูว่าเขาปลูกได้ไหมเผื่อ ทุกท่านอาจจะสอบถามธาราว่า ดินตรงนี้ปลูกทุเรียนได้ไหมเนี่ยนะครับ ต้นทุเรียน 4-5 ต้นต้นโตแล้วนะครับ ปลูกได้เนี่ยแปลงข้างๆแปลงตรงข้ามนะครับ ไม่ใช่แปลงข้างๆนะครับ แปลงตรงข้ามเลย หน้ากว้างประมาณ 95 เมตร แล้วก็ลึกลงไปก็ประมาณ 90-95 เมตรนะฮะ ใกล้เคียงกันนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับ ตรงนี้ แนวเขตจนมาถึงกอไผ่กอสุดท้ายตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะรกทีเดียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ นะครับ แปลงด้านข้างเนี่ยครับเขาเพาะ ต้นสะเดาขายนะ เพาะต้นสะเดาขายนะครับ ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้น นะฮะ และก็ห่างจากจังหวัดนครนายกนะครับ ประมาณ 26 กิโลเมตร ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ104 กิโลเมตรนะครับ และก็หากท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทางประมาณ100 กิโลเมตร นะจากตรงนี้ไปหาดบางแสนนะครับเที่ยวทะเล ใกล้ที่สุดแล้วนะฮะโซนนี้ก็135 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในแปลงนั้นค่อนข้างจะมี วัชพืชขึ้นเต็มนะครับเพราะว่าแปลงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ เจ้าของที่ปล่อยเป็นสวนที่ ไม่ได้ทำการ บำรุงนะฮะรักษานะครับ มีต้นไผ่มีนานาชนิดนะครับเราต้องทำการเคลียริ่งนะครับ ต้นไม้ต้นกฐินนรงค์ นะ เดินไม่ได้เลยครับ ทุกท่าน ปกติถ้าเดินได้ธาราจะพาทุกท่านเดินชม ด้านในนะครับให้ครบนะครับ แต่วันนี้นั้นค่อนข้างจะรกทีเดียว จะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ มีทั้งเถาวัลย์ ผักติ้วผักแต้วนะฮะต้นว่าโอ้มีเยอะแยะนะฮะนานาชนิดเลย ต้นตะแบกก็มีนะครับนี่กระถินนรงค์ หนาตึบเลยนะฮะเข้าไม่ได้เลย ก็สำหรับท่านใดนะที่สนใจนะครับแปลงนี้ ราคานี้นะครับ ลองแวะมาชมได้ นะครับที่ ปราจีนบุรี เนี่ยไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ รกมากนะครับ ทำเป็น บ้านสวนรีสอร์ทนะครับ เชิงธรรมชาติ นะฮะหรือว่าจะทำเป็นศูนย์เพาะชำ นะกล้าไม้นะครับขายก็ได้นะครับพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งตำบลบ้านพระเนี่ยครับมี จุดเพาะชำกล้าไม้ ขายนะฮะไม้ล้อมไม้ประดับ ขายนะฮะหลาย หลายเจ้านะครับ อยู่ใกล้ๆกับตำบลดงบังนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ใกล้ๆกับบ้านดงบังนะฮะขออภัยบ้านดงบังนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้ ปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูก ลำไยอะไรได้หมดเลยนะครับอุดมสมบูรณ์ดีนะฮะ อุดมสมบูรณ์ดีพื้นที่ปราจีนบุรีตรงนี้ ถอยครับไปไม่ได้ นะ ถ้าท่านจะเข้าไปในเมืองนะครับจากตรงนี้ไปเนี่ยประมาณ8กิโลเมตร อันนี้ จับระยะทางตาม GPS เดิมนะครับแต่ถ้าท่านไปทางลัด นะครับก็ประมาณ4กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่5ไร่2งาน27ตารางวา ราคาขาย ไร่ละ1ล้านบาทครับแปลงนี้ ถ้าท่านสนใจติดต่อธาราเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601ตอง856หรือจะเป็นอีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0879839016 0879839016 นะฮะ มีต้นไม้นานาพันธุ์นานาชนิดเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับ ทำเป็นบ้านพักโฮมสเตย์ก็ยังได้นะฮะ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้ เชิงเกษตรเชิงธรรมชาติ นี่ก็ได้ครับ หรือว่าทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรก็ได้นะฮะแปลงนี้ สำหรับราคานั้นนะครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะฮะธารายินดีที่จะให้ท่านนะครับคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับแปลงนี้พื้นที่ตรงนี้ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรนะฮะขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ โชคดีมีชัยกันทุกท่าน คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ประกอบกิจการราบรื่นง่ายดายทุกสิ่งอย่างนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับเงินไหลนองทองได้มาเป็นหมื่นล้านแสนล้านพันล้านนะครับ สำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ